ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ไทเลยก็พาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาอีหมานบ่นะคะ มื้อนี้ฝนตกปรอยๆ ค่ะ ตอนนี้เฮาก็พ้อเห็ดหน้าไคดอกหนึ่งละ เอามาเก็บไหม
เห็ดหน้าไค
ค่ะ ตอนนี้เฮาก็เจอเห็ดหน้าไคนะคะ ดอกงามๆ เลยค่ะ นี่ มื้อนี้ไทเลยมากับพี่สาว กิ้งกือ ขอนะจ๊ะ ตุมๆ ตะกร้าอยู่กับพี่สาวนะคะ ไทเลยมาเบิ่งบ้งนี้ค่ะ ไวออกว่ะ นี่ ค่ะ เฮาไปเบิ่งเห็ดหน้าไคบ้งที่ไทเลยเก็บเมื่อก่อนนะคะ เมื่อวานไทเลยบ่ได้มาค่ะ นี่ขาวๆ ค่ะ เห็นแล้วค่ะหนึ่งดอก นี่ ดอกงามๆ เลย นะคะ ได้หนึ่งดอก โอ้ ได้จีพร้อม ได้จีเยอะก็จะได้เอาไปบุก เอาไปผัดก็อร่อยค่ะ นี่ มื้อนี้ไทเลยบ่ได้เอาตะกร้ามาเด้อค่ะ ตะกร้าอยู่กับพี่สาว อุ้ย พวกนี้กำลังออกค่ะ งามเลย ค่ะ เห็ดหน้าไค ตอนนี้ฝนตก ฝนตกแล้วนะคะ นี่ อีกหนึ่งดอก โอ้ย บ่แม่นค่ะ เห็ดแป้ง เห็ดแป้ง อ้าว นี่ค่ะ ฝนจะตกนะคะ ไทเลยก็อีถ่ายแด่บ่ถ่ายแด่นะคะ ย้านฟ้า นี่แต่ดอกนี้สวย ก็เลยให้เบิ่งค่ะ ตอนนี้พี่สาวไทเลยยังมาบ่ฮอดนะคะ มีอีกจีหนึ่งค่ะ มามื้อนั้นมันเฒ่านะคะพวกนี้ ฝนตกค่ะ เสียดาย นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ มื้อนี้แบบถ่ายแบบทุลักทุเล เพราะว่าฝนตกค่ะ นี่ดอกงามอยู่นะคะ แต่ว่าฝนตกใส่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ป่าที่ไทเลยเก็บมื้อนั้นนะคะ นี่ฝนก็ตก เจอแล้วค่ะหนึ่งดอก หนึ่งดอกงาม นี่ได้หนึ่งดอกค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็บุ้งนี้ค่ะ นี่ เป็นจุ่ม เป็นจุ่ม ไทเลยว่าอีบ่มาเบิ่งอยู่ค่ะ เพราะฝนตก นี่ แล้วก็ของพี่ค่ะ พี่สาวไทเลยรออยู่ข้างลุ่ม มื้อนี้บ่มีกระต่าใส่นะคะ นี่ค่ะ เขาย่างมาบ่ฮอด ไทเลยก็เลยมาเบิ่งเห็ดตะไคบุ้งนี้ค่ะ ฝนก็ตก นี่ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วค่ะ เพราะว่าเขารออยู่ข้างล่าง เมื่อกี้เห็ดตะไคไทเลยแตก ตกแตกค่ะ เสียดาย นี่ดอกงามค่ะ สวยมากนะคะ เก็บเลย
เละเบิด
มันออกตั้งแต่มื้อนั้น
เมื่อวานนี่บ่มาเอา
เมื่อวานไม่ได้มาเอา
โอ้ เละเบิดแล้ว
เละกระเป๋า เอาไปบุกใส่เขียดอะ นี่เห็ดมันลูกเก่าของไทเลย หลังจากที่เราไปหาเห็ดตะไคมาแล้ว โอ้ย ว่า
เมื่อวานนี้บ่มาเอาสิ
วานนี้บ่ได้มา อมน้ำเลยเพราะว่าฝนตกใส่ หลายแล้วจ้ะ นี่เราก็เจอเห็ดโคนค่ะ หนึ่งดอก ดอกบักใหญ่ นี่ บ่ฮ้าวเหีย
มันสิออกตัวเดียวนี่ โคนนี่สิออกตัวเดียว
ค่ะ มื้อนี้เราก็บ่ได้ไปหาไกลนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะ มื้อนี้เราก็ได้เห็ดหน้าไคนะคะ ส่วนใหญ่ได้เห็ดหน้าไคดอกงามๆ ถ้าฝนบ่ตกใส่ก็อีดอกงามกว่านี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทเลยกับน้องมาม่าเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามชม แล้วก็คอยให้กำลังใจ คอยเป็นกำลังใจให้ไทเลยด้วยดีมาตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ